สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน
เหยียบแล้วบ่เกิดบ่เอา
มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ยายก็มาหา เออยายก็มาหากินหาอยากอีกเด้อจ้าเด้อยายมาหาสับหน่อไม้อีกเด้อจ้าเด้อหน่อไม้ไผ่หวานเด้อจ้าเด้อแต่เบิ่งมันสิหน่อใหญ่หน่อยาวบ่ยายบ่ได้มาไปสองอาทิตย์สามอาทิตย์เลย
สวัสดีครับ อะไรไปอยู่น้ำแม่ไปดูยุ่งมันหลาย
ไปไปลุ้นมึงเด้อจ้าเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้าเด้อ
ไปอยู่น้ำแม่เด้อ ไปอยู่น้ำแม่เด้อลูกไปอยู่น้ำน้องไป ไปดูพ่อไป
อืม
ไปอยู่น้ำน้อง
พอยายสิแม่งเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะชีวิตบ่สิ้นเฮาก็ต้องดิ้นไปเรื่อยๆแหละหาไกลๆเฮือนไกลๆซ่านนี่แหละจ้า
มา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 พ่ออุ้มมา
หาดองเพิ่นเนาะจ้าเนาะยายก็สิมาสับหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่หวานเด้อจ้าเด้อไป อืม เออพี่น้อง ตะทองไปแล้วจะได้เท่าหลายบ่อีกบ่ หือมันขึ้นเมดล่ะ ไปไปรุ่นมือจะได้จักหน่อยอีกเนาะจ้าเนาะเออ พี่น้อง หาย
นี่
ปอดเห็นบ่ ใหญ่คือเก่าเนาะจ้าเนาะเอา เอาเถาเอา ปาด อุ้ยหนอนใหญ่ๆงามๆ หาเบิ่งเห็ดเบิ่งในเถาหาเห็ดนะหาออก แถวนี้ เออ แล้วหาบานเพิ่นออกเนาะจ้าเนาะยายมา เอาหน่อใหม่ไผ่ ไผ่หวานคือเก่าเนาะจ้าเนาะนี่
จ้า
ไปเห็ดไปต้มใส่อุ้ยต้มใส่อันนี้แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง อืม พี่น้อง <laughs> เจ้าของเพิ่นมาแล้วมาเอาเพิ่นว่าดองเพิ่น นี่พี่น้อง ให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อเฮ้ย เออ ปาดกำลังขึ้นเขา นี่ เออ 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 นี่พี่น้องงัดทางงัดเขางัดทางงัดมึงเสาทางงัดทางงัด <laughs> เออ
ต้องนี่แหละพี่น้อง
อืม ยายก็ลงหอดเสียมขาโอ้ยเผามาหลาย น้องพี่น้องเนาะจังไดก็โอ้ยหาเห็ดน้ำนี่ด้วยเถาเด้อ นะเห็ดปวก บ้านเฮาออกแล้วได้ หมู่เพิ่นได้กินได้อันนี้อยู่ อืม
โอ้
อืม
อันนี้เนี่ย
แท่งสูงๆตี ปื๊ดพี่น้อง มา ว่าเพิ่นมาซอย <laughs> เจ้าของเพิ่นมาซอยได้จ้าเด้อเออเอา นี่เออ เออ เห็นบ่เอาพร้อมกันเลยจ้าโอ้ยเถื่อแต่ทองที่ไหนเพิ่นได้สองนอล่ะ เออ นอยาวล่ะ <laughs> นี่เออ พี่น้องมาเอาซอยกันเนาะจ้าเนาะเห็นบ่ เอาบ่ต้นนอนอยาวๆมันเฮือไว้เป็นลำมันเนาะ เออเออเจ้าของเพิ่นว่าไว้เป็นลำเพิ่นเนาะจ้ามา อืม เออเออเห็ดปวกแหม
ปวกหลง
ตี ถามเพิ่นว่าเห็ดปวกออกบ่แถวบ้านเพิ่นฮะคือบ้านโคกสะอาด
เราบ่หันก็ได้อยู่ได้
ตี
แจ้งหน่อยนึง
อืมเพิ่นว่า
เวลาไปหาครับ
อืม <laughs> ฮะเออจะทองไง อืม
มันบ่คือ
เออพันเอาเออน่ะ อืม คืองัดยากก็แถว่า คนบ่เคยเอาหน่อใหม่บ่คือจังมาเอาหลายเถื่อล่ะ <laughs> เออ
เอาหลายเถื่ออยู่
อืมเบิ่ง มันแกนติเฒ่า หักออกลง โอ้ยเอออันนั้นนี่ อืมเพิ่นก็สับแต่ผลให้น้องยายมาบ่ทันนี่ นี่ตัวนี้เอาไว้เอาลำมันเนาะจ้ะเนาะ สองหน่อ
ถึงลำมันนะ
นั่น อยู่กลางพุ่นล่ะ อ๋อพันได้บ่เนาะ อ๋อ <laughs> อืม อ๋อ สองหน่อเพิ่นว่า ปาด เพิ่นพันออกมาให้ล่ะ นี่ที่มากมาเออ นั่น นี่เด้อันนี้เด้แม่นนอบ่ แม่นนอหนึ่งบ่ไตนี่
นี่บ่
เออแม่นบ่
ดินว่าหัน
เออนั่น <laughs> อืม เออนั่น อืมเออนั่นเออ เก็บออกไป <laughs> ให้ตาทองเก็บออกไปให้เพิ่น อันนี้เนาะจ้ะให้เพิ่นสับให้เอองัดทางงัดเลยพี่น้องเอ้ย มาเมาในยายเด้อ จะสิไปหาหยังจะไปทางไหนหาเห็ดกะ บ่ได้ได้แต่เห็ดเผือกไหม <laughs> ไปไกลบ่ได้
ไปแซวกล้วยมาทั้งคุณ
เออเอออย่าไปเอากล้วยนำ เมื่อไหร่พ่อล่ะ ให้
นี่ผมเอาบ่ได้
เพิ่นขึ้นลำเนาะจ้ะเนาะ นี่หาเบิ่งแถวนี้เลยมันออก อือพี่น้องนี่ได้จักนออีกนี่ อือ
เอาเก็บเนาะ
รถเฮาไปเฮือนเฮาเอิด <laughs> สับแล้วก็เก็บใส่รถไป งัดทั้งงัดเลย หลังจากเอาในเฮือนแล้วยายก็มาพะนาเพิ่นอีกเนาะ พี่น้องเนาะปาดบักพริกต้นนี้ บาด โอ้ยให้ยายบาดมาเก็บเอาเด้อยายโตดนี่นี่นี่บักพริกต้นนี้อุ้ยงามงามโอ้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  เออบักพริกสวนงามงามพี่น้อง ไม่หยังเสา เอ้า ปาดพี่น้องยายบ่ได้มา ปาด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 ขึ้นสูงหมดเลย เออ เบิ่งติล่ะ เอาเอาเลย อืด อ๋อพี่น้อง งัดทางงัดเลย อือ อุ้ยมีอยู่มีอยู่ตกขึ้นสูงก็มีต่างหาก ตัดให้มันหมดเลยมันบ่เดี๋ยวมา <laughs> งัดทางงัดเอากระตามานำเลยเด้อ เอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวเจ้าไปหาทกปุ๋ยมาใส่ <laughs> เออพี่น้อง นี่เขา มาบ่อันนี้เลยว่าขึ้นสูงหมดเลย พี่น้องเอ้ย อ๋อ พี่น้องกำลังออกอีก เออ วะเออตัวนี้มันจะสูงแห้งเอื้อน่ะ อืมอืม งัดทางงัดกองไว้เฮ็ด นี่ไปเบิ่งก็ไม่ปืดมาบ่ทันขึ้นสูงหมดเลย งัดไปเขางัด ไป เฮ้ย อืม อืม อืมนั่นถือ อันนั้นเท่านั้น ซับเอาเลยเออน่ะ เออพี่น้องอุ้ย หลายหลายหลาย เออ อืม เออหลานชายก็มาซับหน่อไม้นำ <laughs> ครับ ยาวไม่ต้องเอาปื๊ดพี่น้อง อืมนั่น ปื๊ดว่าบ่มีลงถั่ว นี่
นอกคุณเอาบ่ถึงกับมั้ง
เออพี่น้องไปไปเบิ่ง ตัวพุ่น เออไปเบิ่งก่อนนี่ อ๋อ นี่ดิ ตัวพี่ก็ขึ้นสูงหมดพี่น้องเอ้ย เบิ่งไกลๆดิจ้าเด้อ อือ
หมดหมด หมดพูดมันอยู่ทางใน
หมองได้ก็ขึ้นสูงหมดเด้อเนาะเจ้าก่อนนี่ ปื๊ดเห็นบ่พี่น้อง
แม่บ่ใครเห็น เออไปไปลูกไป
ไปหาเห็ดหาเห็ด <laughs> ไป หมดเลยติเถาไป นี่ ไป ไปเด้อไปเด้อ
พักมีดบัดนี้
โอ้ยจะท่องเก็บมาล่ะ ปื๊ดเห็นบ่มันขึ้นสูงมาแล้วนี่
มามามา
เห็นบ่พี่น้อง อ๋องหกอย่างหลายๆเลย อะใส่ถุงปุ๋ย เก็บใส่ถุงปุ๋ย นี่พี่น้องเห็นบ่ มาหามมาหาม <laughs> นี่พี่น้อง
หมดก็โคบสิ้นอยู่
นี่เห็นบ่ นี่หลาย โอ้ปอด
หาพักนี่
เก็บซอย มาจ้าเนาะ
อุ้ยเป็นตาผู
มันยังว่า <laughs> อืม เอามาเก็บซอย
สวัสดีจ้า
<laughs> เห็นบ่
มาเก็บหน่อใหม่
เออให้
มาซับหน่อใหม่
อืม ตาทองเป็นผู้ซับเธอพี่มา เก็บใส่เนาะจ้าเนาะเออได้ทึ่งนอใหม่ไผ่หวานเนาะ
ซอยกัน ทำมาหากิน
ทำมาหากินซอยกันทำมาหากินน้องสาวว่า <laughs> หน่อใหม่ไผ่หวานก็ได้ หลายหนอเดี๋ยวยายก็สิเอาไปหอนเฮือนเดี๋ยวยายสิรีวิวให้เบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะยายสิให้เบิ่งอีก อืม อืมบัดนี้ บัดนี้ยายกะ เก็บอันนี้น้องสาวเก็บแล้วยายก็สิจบคลิปเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวยายสิไปให้เบิ่งอยู่เพิ่นเฮือนยายก็สิจบคลิปมาสับหน่อไม้ไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายแน่ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้าจ้าเจ้าอีกครั้งจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยจ้าไป โซโนนก เออไปบัดนี้ไปเฮือนเฮา นี่พี่น้องยายมาหอนเฮือนละยายมากองให้เบิ่งงามๆเลยนี่ หน่อไม้ไผ่หวานตัวนี้หน่อไม้ไผ่ตรงหรือหน่อไม้ไผ่หวานเนาะจ้าเนาะนี่หน่อไม้บ่มีน้ำเลยจ้านี่ เอาแค่นี้แหละเด้อจ้าสวัสดีจ้าอีกครั้งจ้า